ที่ผ่านมาหลายหน่วยงานเขาก็รณรงค์มาตลอดนะครับ เรื่องของการงดจับสัตว์น้ำโดยเฉพาะสัตว์น้ำตัวเล็กๆ แล้วก็แม่ของสัตว์น้ำด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับในโลกออนไลน์มีการโพสต์ขายลูกปู แล้วขายกันเนี่ยโจ่งแจ้งมากทำให้กลุ่มนักอนุรักษ์เองต้องออกมาเรียกร้องให้ทุกจังหวัดที่ติดชายฝั่งทะเล ช่วยกันกวดขันจับกุมชาวประมงที่ใช้อวนขนาดเล็กในการไปจับสัตว์น้ำครับ ดูโพสต์นี้กันก่อนนะครับ ปูม้าสดตัวละ 5 บาท เอาทำไมถูกจัง คุณผู้ชมลองดูไซส์ดิครับ
อืม
มันเป็นตัวเล็กๆนะครับ
อ๋อครับ
ลูกปูไซส์ 30 ตัวต่อกิโลกรัม 30 บวกๆด้วยนะครับ คือตัวเล็กมากครับ
ครับ อืม
สั่งขั้นต่ำ 20 ตัว นี่เป็นโพสต์ในโลกออนไลน์ครับ ที่ทำให้คนมาแสดงความเห็นกันเป็นวงกว้าง เพราะเป็นการขายลูกปูขนาดเล็กมาก แล้วก็ชื่อว่าเป็นการนำเข้าจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะจากตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร จึงมีสินค้าให้โพสต์ขายกันเป็นจำนวนมาก บ้างก็บอกว่าเคยเห็นขายตามตลาดสดในหลายจังหวัดเลย เช่นที่จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราช แล้วก็เชื่อว่าทุกจังหวัดที่อยู่ติดชายทะเลเนี่ยมีวางจำหน่าย บ้างก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วทั้งน่ากลัวและน่าเศร้า นอกจากขายในโลกออนไลน์นะครับ อย่างที่จังหวัดตรังเนี่ยชาวบ้านบางส่วน เขาออกไปวางอวนจับลูกปู หรือว่าใช้ตะเกียงส่องจับในเวลากลางคืน ซึ่งก็มีทั้งนำไปทำอาหารกินเอง แล้วก็นำไปขายตามตลาดสดต่างๆด้วย ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามชาวประมงพื้นบ้านในอำเภอหาดสำราญ ซึ่งคนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเขาใช้อวนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยมีปูจำนวนไม่มาก ส่งผลให้ราคาค่อนข้างดีครับ มีราคาตั้งแต่กิโลกรัมละ 170 ถึง 350 บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของปูครับ
นี่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่อันนี้
ไอ้ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่กับกลาง
กับกลางค่ะ
อ๋ออันกลางโลแต่ใดอะ
ต้องเลยเลือก
250
แต่ตึงไอ้ผูเสื้อนั่นโลแต่ใด
เหมือนกันกับราคาเต่ากันค่ะ
ผูเสื้อนี่ว่านร้อยกันเหรอ
กลาง กลางเนื้อดีค่ะ
ประมาณนะ
ค่ะค่ะ
โปแกนั่นผู้เรียบ
คือถ้าเป็นปูตัวใหญ่
นี่ผีเป็นคนหน้าเองเลย
ราคาขายกิโลกรัมหนึ่งเนี่ย
จริง
300 ถึง 350 บาทนะครับขนาดกลาง
อืม
250 บาท และขนาดเล็กกิโลกรัมละ 170 บาท แต่ขณะเดียวกันเขามีความกังวลว่าถ้ามีการใช้อวนตาเล็กไปจับมาเนี่ยมันจะมีลูกปูติดมาด้วย อาจจะทำให้ปูเนี่ยสูญพันธุ์ได้
ปูน้อยเลยนะ
ซึ่งที่ผ่านมาชาวประมงกลุ่มอนุรักษ์ได้ร่วมกันตั้งธนาคารปูม้า
น้ำมันอย่างแพงไหม
แล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันว่า ถ้าใครจับแม่ปูม้าไข่นอกกระดองได้ก็จะให้ธนาคารเนี่ยนำลูกปูไปอนุบาลต่อเพื่อป้องกันไม่ให้สูญพันธุ์นะครับ
นี่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่อันนี้
ไอ้ตัวใหญ่
ก็มาเอาแบบถ้าได้ผู้เคยผู้เป็นคือเขาจะมาเอาไปเลี้ยง
ค่ะเราค่ายไหมตัวไปนั่น
ไม่ก็เปล่าไป
ตึงเรากายเต็มใจให้
มันนะก็ไม่ใจมากที่ตัวร่องตัวร่ามตัวถ้าเป็นผู้เคยนั้น
ตึงกับพวกเราชาวประมงกับปลอมใจให้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะทำอย่างนี้มันดีไหมคะแล้วมันเพิ่มทรัพยากรให้เราได้แค่ไหนมองแล้ว
ดีมากเลยครับไอ้เพิ่มทรัพยากรปูนี่ มาก
แล้วนี่หมายความว่าถ้าเราได้มาเราก็เอามาทุกครั้ง
ครับ เอามาช่วยธนาคารปูได้ปล่อย
มันเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนไหมคะว่าปริมาณสัตว์ปูเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะไหมจากการที่เราทำประมงตลอดเวลา
เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น
ในห้วงเวลาไหนอะคะที่เราเห็นสังเกตชัด
ช่วง หน้ามรสุม
อืม
จะเข้าหน้ามรสุมนี่ มันจะ
เยอะมาก
เป็นปูนั้นมาก
อืม
ทางประธานกลุ่มธนาคารปูม้าบ้านนาชุมเห็ดยังเล่าว่าปัจจุบันก็มีชาวประมงซึ่งเป็นสมาชิกทั้งหมด 37 คนนะครับ นอกจากจะรับซื้อปูม้าจากสมาชิกแล้วก็ยังมีสมาชิกนำแม่ปูม้าไข่นอกกระดองมาให้อนุบาลต่อเกือบทุกวันเลยครับ เดือนหนึ่งเนี่ย 50-60 ตัว ซึ่งแม่ปูแต่ละตัวจะได้ลูกปูเฉลี่ยเนี่ย 300,000 ตัวนะครับ และนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ครับ
ปูไข่นกกระดองนี่ คือสังเกตว่าถ้าเราเอาไปต้มเนี่ย มันจะมีไข่แดงอยู่มั่งเลย ไอ้นั่นคือน้ำเชื้อกลางต่อไปของมัน
อ๋อ
อันนี้ครับคือสามกลางกลางเล็กมันจะมากลางที่สองลดลงมากลางที่สามลดลงมา
อืม อ๋อออกได้3รอบ
ครับ ใช่ครับนี่คือ
แต่โดยเฉลี่ยไข่ทีหนึ่งอันกี่ฟองได้นะคะเฉลี่ย
ก็ มันอยู่ที่แม่แต่ละแม่นะครับ
อืมโดยเฉลี่ยเลย
คือแม่ซ่องที่ปลึงหรือว่าและที่ผมคุยว่า เกา ความกว้างก็ดอง9.5เส้น หรือ12เส้นเนี่ยครับ อันนี้มันอยู่ที่ประมาณ1 ล้านฟอง
อา
แล้วก็แม่เคยกลางเล็กนะครับ
ค่ะ
เราเลยมาเฉลี่ยว่า หนึ่งแม่อะ มันอยู่ตกแม่ใหญ่แม่เล็ก300,000ฟอง
300,000ฟอง
ใช่ครับเมื่อก่อนที่ไม่มีธนาคารปูตรงนี้
ความ
ก็เราก็ไม่เคยได้เห็น แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นลูกปูตรงนี้ครับภาพของมัน
อืม ค่ะ อา
นายชีวินยังย้ำด้วยนะครับว่าทางธนาคารจะไม่มีการรับซื้อลูกปูเพราะว่าต้องช่วยกันอนุรักษ์พร้อมกับเรียกร้องไปยังคนขายให้มีจิตสำนึกแล้วก็หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเช่นเดียวกับผู้ซื้อก็ไม่ควรสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับ